เห็ดผึ้งข้ามเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยอยู่ยังจังสิห่างแฮงแต่ว่า
โอ้ยดอกงามเลย
เห็ดผึ้งข้ามเด้อจ้ะนี่ อันนี้มันเห็ดผึ้งขมเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยงามแฮงจ้ะ น่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมดงเด้อจ้ะนี่ เพิ่นสิบ่ขมค่ะคือเป็นเห็ดยูคาเนาะ
อืม
ทานดอกนี้คืองามแต่ มันเป็นหวานเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเห็น เห็ดทานเนาะ
ดอกดอกงามแฮง
น่ะ
ก็ดังเริ่มสิออกนี่อะไรนะ
เห็นบ่ ขมดงดอกนี่ไม่งามแฮงจ้ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับก็มาพอกันช่วง
บ๊ายบายนะจ้ะตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายสองโมงแล้วเนาะจ้ะ
บ่ายเนาะ แม่นครับ
หลังจากบ่าวราญสนองออกจากป่าหน่อไม้แล้วก็มาเฮ็ดในอยู่ในกินกินข้าวแล้วเนาะ
แม่นครับ
สนองวันนานค่ำก็เลยชวนกันเข้าป่าเห็ดเนาะจ้ะเข้ามาป่าใกล้ๆบ้านเนาะ มารอเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะว่าเทื่อมีเห็ดรวมๆให้เฮาได้เก็บเนาะบ่าวราญเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยไปตามเบิ่งจ้าว่าเฮาเข้าป่าสิบ่ายสองแล้วเนาะ ว่าเฮาสิหมานบ่นะจ้ะ
ครับ
ไปจ้า
ไปกันเลยครับ
เราเลยของเราเป็นเห็ดทานเด้อจ้ะทานใหญ่เนาะ
นั่นดอกเนาะ
ผมนี่เคยเกิดหลายเลยแต่ว่าห้อยพี่น้องเฮาก็เคลียร์หลายแฮงจ้ะ แต่น้องลืมถุงมือ
ยุ่งหลายแฮงครับปาน
สาวหลายบ่ได้ของถุงมือเลยมันมัน เป็นเห็ดผึ้งขมดงเด้อจ้ะนี่ เพิ่นสิบ่ขมค่ะคือเป็นเห็ดยูคาเนาะ
อืมครับ
เห็ดผึ้งตองเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเห็ดผึ้งเปล่าเห็ดผึ้งกาแฟนะจ๊ะเอ้ยหนูตาย
โอ้โหแฮง
โอ้ เห็ดฝนฝนเนาะ
อืมครับ
เฮาบ่ได้พยายามอุ้ยเพราะมันฝนกันโอ้แม่นอยู่ดอก บ่ได้พยายามอยู่บนสังทอเลยจ้ะ
โอ้มีใจกันเนาะ
แปดสิบโลเนาะ โอ้ยอยู่บ่ได้เอาแบบขวนมา <laughs> สีแท่งเพิ่นหอมบ่เบา
มันคือแต่หอม
เห็ดผึ้งแดงชี่เนาะ
แม่น
ปลานี่ออกหลายเห็ดด้วยกันเด้อจ้ะแดงชี่เห็ดละโงกเห็ด ทานเห็ดรวมๆเนาะ
แม่นครับ
ออกเบิดทุกเห็ดที่กันจ้ะแต่ว่า พี่น้องเฮาก็สิเขาง่ายแน่เนาะเพราะเพิ่นไกลบ้านนะจ้ะ
แม่น ปลาไก่บ้านครับ
เห็ดผึ้งข้ามเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยอยู่ยังจังสิห่างแฮงแต่ว่าโอ้ยหลายแฮง
ขนาดฉีดยายังตอมเซ้ย
เสียงเพิ่นบินก็แซ่เลยจ้ะ คมดงดอกนี่แม่งามแฮงจ้ะ ผู้เดียว
ผู้เดียว หมอคนเอาไปแล้วไปจับ
มันเป็นกระจรจ้ะ
ขมครับ โอ้ยดอกงามเลย
ให้ผงข้ามเด้อจ้ะนี่ อันนี้มันเฮ็ดผงขมเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยงามแฮงจ้ะ นะ เฮ็ดผงข้ามอีกจ้ะ
เป็นกระจอนนะครับ ขาดินครับ
เฮ็ดนี่เพิ่นก็สิออกมาหลายมื้อแล้วเนาะ เพราะว่าห้อยพี่น้องเขาก็เข้ามาเก็บหลายอยู่เนาะ
แมนครับ
แต่ว่าบ้านเราจะน้องข้าไปรออยู่บนทะเลนะจ๊ะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่เนี่ย
โอ้ยหอมเพิ่งเคยออกเลยครับ
แต่ว่าเพิ่นเคยออกหลายนะคือจะเป็นว่าพี่น้องเก็บไปแล้วหรือว่าแม่น
แมนครับ
เพิ่นบ่ได้เกิดบ่
ห้อยพี่น้องทั้งเคลียร์เด้
แม่นจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็สิออกมาโดนแล้วเนาะ
แมน
ทานดอกได้คืองามแท้ เดือดจังครับ โอ้บ่ได้ดอกบ่
กระเป๋า โอ้ดอกข้างหลัง
เก็บเป็นเห็ดรวมๆเนาะอันนี้เนาะ
นี่ครับ
เอาใส่ราคาเพิ่น เห็ดปวกน้ำฝนกระดอกงามงามจ้ะ อันนี้เห็ดผงหวานเด้อจ้ะนี่ ลักษณะเพิ่นขายก็เห็ดผงขมเนาะ
นี่ครับ
เฮ็ดทานก็บ่เห็นเป็นหมู่มาเนาะ
เพิ่นมันออก
ปกตินี่เพิ่นออกหมู่ใหญ่แฮงเด้อจ้ะ
ออกมองใหญ่ นี่มันออกดอกมันกำลังเริ่มสิออกมาจาก
แต่ว่ากำลังเริ่มคือห้อยเคียมุนเบิด
เคลียร์อยู่แต่ว่าเคลียร์เฮ็ดหยังละ
แต่เพิ่นเก็บเห็ดผึ้งแดงสีบ่เนาะเพราะว่าเห็ดผึ้งแดงสีจะออกก่อนหมู่เนาะ ป่านี่ มันเป็นหวานเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปให้ ป่าแกงเนาะเพราะว่าบ้านเราต้องไปอยู่แต่ บนทะเลน่าจะบ่เคยได้เอาเห็ดมาให้กินเนาะแต่กี้เนี่ยบ้านเราต้องเอามาเป็นแกงไปวัดประจำเลยจ้ะ เดี๋ยวมาอยู่บ้านเราสิหาไปแล้วแกงเนาะ
นี่ครับ
เห็ดทานเนาะ
ดอกงามแฮง
นะ
กำลังเริ่มสิออกนี่อาจารย์นะ
แม่นบ่
พอถ้าเพิ่นออก โดนแล้วเพิ่นต้องเห็นดอกเขาดอกหยังเพิ่นน่ะ
เนาะดอกเสาก็บ่เห็นเนาะยางเสาสียางเนาะ
แม่ ถ้าเพิ่นออกหลายมือแล้วเพิ่นต้องมีดอกบานดอกเขา
แต่ว่าห้องพี่น้องคือเขี่ยค่ะแท้
เคลียร์หาเฮ็ดแดงเฮ็ดนี่นะ
ดอกนี้ขึ้นบ่ได้เนาะ
หาหักใหม่
อุ้ย
หักน้อยๆหลาย
นะ แปรงทำความสะอาดก็มีดีแฮง <laughs> เอาดอกนี้ดอกเห็ดใบบานนะเนาะ
แม่นครับ
เห็ดทางแห้งจ้ะ
บ่ทันออกดอกครับ
แม่นอยู่บ่
แน่เมืองส่งแล้ว
แม่นบ่ทันออกก็แม่นว่าเบิด
บ่ทันออก
มันเพิ่นออกรอบนึงแล้วบ่
ครับได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านแล้วครับ มาเบิ่งยอดเห็ดยอดเห็ดเดียวได้หมานมานี่ครับ นี่ครับเห็ดที่เราได้หมานมานี่ เป็นเห็ดรวมๆครับ
เห็ดรวมเด้อจ้ะเห็ดคือจังแม่นบ่คัน คือพ่อแม่เพิ่นแม่เพิ่นนั้นออกจนเศร้าออกแล้วเนาะออกไปรอบนึงแล้วจ้ะเพิ่นว่าแต่ว่าก็เป็นเห็ดแนวนี่ล่ะจ้ะเห็ดรวมๆบ่ได้
แม่นครับ เป็นเห็ดรวมครับ
บ่ได้มีเห็ดไข่หรือว่าเห็ดผึ้งแดงชีคือเก่าที่เฮาเคยเก็บเนาะ
แม่นครับ
เห็ดละโงกเห็ดหยังม่วนนั่นยังบ่ทันออกเนาะจ้ะแม่เพิ่นว่าเนาะ
แม่น
แต่สิเป็นเห็ดทานเห็ด
เห็ด
ผึ้งผึ้งข้ามเนาะแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งขมดงแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนะจ้ะ
เพิ่งข้าม แม่นครับ
มีเห็ดผึ้งเอ้ยเห็ดปวกน้ำฝนแน่เนาะ เป็นเห็ดผึ้งกระจรเนาะเป็นเห็ดรวมๆนะจ้ะมื้อนี้เห็ดผึ้งผึ้งแดงหนาน้ำเนาะเออเห็ดแดงหนาเนาะ
แม่นครับ เห็ดแดงหนาแล้วก็เห็ดไข่ดอกหนึงครับ
<laughs> ยุงกัดกักหลายบ่พิษบ่ถือเลยจ้ะพี่น้องยุงหลายอะ
ครับก็ถือว่าได้พออยู่พอกินอยู่ครับข้าวปลา
แม่จ้ะ เข้าป่าบ่โดนเนาะ
แม่นครับ
เป็นเห็ดรวมๆมา ตางมาจอบมาซ่อมเบิ่งนะจ้ะว่าเพิ่นออกบ่นะจ้ะ
แม่นครับ
ให้มันบ่ทางนี้บ่ทันออกจังได๋เฮาก็จังสิ กลับไปบุญทะเลเนาะจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้าบาลางสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่เด้อจ้า